เดือนพฤษภาค่ะ
10 เมษายนค่ะ น้องนอนรักษาตัวได้ 2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
โรคลมชักค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันค่ะ
ขอบคุณโรงพยาบาลค่ะที่มีหมอเก่งๆ แล้วก็มีพี่พยาบาลน่ารักน่ารัก แล้วก็มีเครื่องมือที่ครบครันให้เด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็หายจากโรคหลายๆได้หลาย ๆ คนเลย
ขอบคุณโรงพยาบาลนี้มาก ๆ เลยค่ะ ให้ความสะดวกสบายในการรักษาว่องไวมากค่ะดดูแลช่วยเหลือน้องได้ได้ท่วงทันค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆ อย่างเลยค่ะ
ขอบคุณทุก ๆ อย่างเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพราะทุกเสียงจากใจของท่าน คือพลังใจให้เราก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจตลอด 71 ปี เราจะดูแลลูกหลานของท่านเหมือนครอบครัวของเรา